เออโชว์เกี๊ยวลูกถูกต้อง
เดี๋ยวเพลินมาก
ลูกอาม แม่โดนฉีดยาให้เป็น M เอ็ม ยู ที ขอนแก่นกับภูเก็ตตอนนี้
แล้วแม่ไปยัง
ไปอะไรล่ะ
อ้าว
ให้ทำงานทำการก่อน หาคนลง
นึกว่าแม่ไป
หาคนลงขอนแก่นเร็ว เอ็ม ยู ที ขอนแก่นทุกคน
หนูนึกว่าแม่ไป
ไปไป อ๋อโห มึงจะไม่ให้ให้กูกะเกาะมึงเลย นี่กะ
หนูก็ต้อง
อยู่ตลอดนะไม่ทำอะไรแล้วจะไม่ทำอะไรแล้วไม่ทำงานตัวเองด้วยไม่ทำอะไรด้วยจะเกาะจะไปนอนที่บ้าน จะอยู่ด้วยจะไม่ทำอะไรเลยจะนอนนิ่งๆ หนอนนี่ใช่
แม่ก็ต้องแม่ก็ต้องออกกำลังกายด้วย
ทำไม มันจะต้องออก อาร์มลงขอนแก่นให้แม่ลงภูเก็ต
แล้วก็
เอออาร์มอาร์มไป เอ็ม ยู ที ขอนแก่นไหมลูก
หื
ลง เอ็ม ยู ที ขอนแก่นไหมขอนแก่นชวนมา
ตอนนี้หนูกำลังจะได้เป็นดาราแล้วนะ
อ๋อ นั่นคือเป็นดาราพอละนางงามโอเคแล้วเหรอ
อยากเป็นดาราก่อน
เหรอ โอ้โหทุกคน ยอดสองพันเจ็ด เอ็ม ยู ที อะไรพักพักนะคะยอดโอ้โห ยอดน่ากลัวมาก
แบมจะลงขอนแก่นหรือเปล่า
เออหนูไปชวนแบมลงขอนแก่นให้หน่อยเร็ว
แบมอยากลง
พิมพ์บอกแบมให้หน่อย เอ็ม ยู ที ขอนแก่นเร็ว
แบมอยากลง
ทำงานให้แม่หน่อยเร็วลูก เอ็ม ยู ที ขอนแก่นนะบอกที่จังหวัดดีๆ บอกแบมไปว่าพี่บิ๊กดูแลดีไป
ใช่แล้วก็ขอนแก่นก็อยู่บ้านนางด้วย
อ๋อเหรอ แล้วสิบล้านหนูถูกใช่ถูกเปียเท่านั้น ไปทุกคน เห็นแบมจะลงขอนแก่นนี่ไงเลิศเห็นนะไปใส่โค้ให้แม่หน่อยเร็วไปไปไปสะกดจิต แบมโพสแล้วเลิศ
อันนี้ดังก๊อบแก๊สนั่นเกียวหรือฟันอาร์มอะ
เกี๊ยวกรอบค่ะเกี๊ยวกรอบมาก เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก่อนเลย แบมไม่ใช่โซแบมใช่แบมไพลินค่ะ คนละสองพันคนละสองร้อยด้วยได้ไหมคะเต็งดูดิดูอาร์มกินเกี๊ยวอร่อยมากแต่ว่ากดตะกร้าช่องเชลนะคะอาร์มกินดีมากทุกคนแต่กดตะกร้า ลูกรวยแล้วค่ะทุกคนเร็วๆมากดตะกร้าช่องเชล
กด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 ชุดที่ก็ต้องการยอดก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 ดชุดที่ก็ต้องการยอดนะ
แต่แม่มึงให้สักออนของออเดอร์ไม่ได้เลย
ทุกคนไปกดให้แม่ด้วยแม่ด่าหนูแม่ด่าหนูอีกแล้ว
ฮะ โอ้โห ขอกล่องสองกล่องไม่ได้เลย
ทุกคนกดให้แม่หน่อยสองกล่องพอ
โอ้โห นี่นะ
รสชาติเป็นไงคะ
แต่ป๊อปคอร์นเออเกี๊ยวมันอร่อยเนาะ น่ากินอ่ะ
อร่อยมาก เคี้ยวเพลิน
อามเห็นซีรีส์แม่ยังไม่เคยว่าซีรีส์ซีรีส์แม่รู้ปะถ้าอามเอางี้ หนูเปิดซีรีส์ อี พี หนึ่ง แต่เปิดดู ก็ห้ามเห็นอะ คือเปิดมาแล้วบินได้เลยอะ คือบินเลยอะ แรงแต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่แม่ที่เล่นแรงนะหมายถึงว่าคู่ผู้ชายมันแบบ มันเลิศว่ะ
ตามไปดูกันแล้วก็แคปมาลง TikTok เยอะๆค่ะทุกคน เพราะว่า
อี พี หนึ่งไม่มีอะไรมีแต่ฉันเดินสวยดูยังดูดูแม่เองเรียงว่ามีแต่ฉันเดินเดินไปเดินมา
แม่เป็นตัวร้าย ไหนบอกว่าแม่เป็นนางเอกไง
กูบอกว่ากูเป็นผู้หญิงแทบจะ นี่ดูดู นี่ อี พี หนึ่งมีแค่นี้
เท้าแม่ยังสวยเลย
ใช่ก็นี่ไงลูกก็เดี๋ยวถ้าถ้าเราได้เล่นด้วยกันเนี่ยแม่ก็จะให้หนูออกประมาณนี้ลูกประมาณห้าวิก็ให้หนูเดิน slow slow ห้าวิอย่างเงี้ยลูกสวยนะ
และให้หนูไปต้องไปเปิดตัวซีลงซีรีส์อะไรด้วยไหมต้องใช่ไหม
ก็อืมถ้านักแสดงมันเต็มเวทีแล้วก็อาจจะไม่ต้องอ่ะลูกก็อาจจะอาจอาจจะนั่งรอก่อนได้เออถ้าว่างว่าถ้าเหลือก็เติมได้อยู่
ไปโปรโมทอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ได้ไปเลยเหรอ อืม
ไอไอเอาเดี๋ยวเรารอดูซีรีส์เอาถ้ามันได้ขึ้นขึ้นมาเนี่ย งานลำบากนะเราเราจะยอมงดร้องเพลงไหมสักสักสักเดือนหนึ่งได้ไหม
ไม่มันมันแยกได้ร้องเพลงมันร้องตอนกลางคืน
อ๋อก็คือเสร็จกองถ่ายปุ๊บไปร้องเพลงต่อเออจริงนะไปร้อง
ร้องเพลงได้
เรารับงานเรื่อยๆเออว่ะ ให้อามเก๋นะ เออเออเนาะ
จิ้มจ่ายจบจิ้มจ่ายจบค่ะห้าสิบแปดออเดอร์หนูขอร้อยออเดอร์ได้ไหม
ใช่ทุกคนขอเราด้วยได้ไหมตอนนี้ ยี่สิบ เออ อามเหงาไหมลูก
เหงา อยู่อยู่นู่นมีเพื่อนเยอะแล้วก็ตอนที่เพื่อนเดินมาแล้วก็หาจังหวะที่เพื่อนเดินมาพุ่งแล้วก็พุ่งเข้าไปแล้วก็เป็นเพื่อนกันกับเขาแล้วก็แล้วก็เดินไปพร้อมกันกับเขาเลย
คือคือแม่สงสัยเขาว่าเพื่อนของหนูคือเรารู้จักเขามานานอยู่แล้วคือได้ได้ไปเชียร์เขาไปเจอเขาบ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยเหรอลูก
ไม่เคยเจอเขาเลยแต่หนูเคยเห็นเขาตลอด
เห็นที่ไหนลูกคะ
ตอนที่เขาแข่งหนูก็ดูตลอด
ดูได้ไหน
ดูในโทรทัศน์
อืม
ทีวีดูในทีวี
อ๋ออยู่ในทีวีก็เลยรู้สึกว่าเป็นเพื่อนเขาละ
ใช่
อ๋อ พอเจอเขาก็เลยรู้สึกว่าเป็นเพื่อนอ้อม ต้อง
ก็รู้สึกว่าสนิทเลย
เอาสนิทเลย พอเจอแล้วสนิทเลย
ใช่
ขอบคุณเอ่อทีมนักวอลเลย์ด้วยนะคะ ที่เล่นอยู่ที่นามนะคะเอ่ออันนี้ขอฝากข้อความไปถึงทีมนักกีฬาทีมชาตินะคะ ว่าขอบคุณมากนะคะ ที่เล่นกับลูกดิฉันนะคะดิฉันรู้สึกว่า เออเอ็นดูเอ็นดูเขานะเพราะว่าเขาไปห่างบ้านห่างเมืองห่างไกลเขาดีใจมากค่ะที่มีเพื่อนเพื่อนนะคะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจเขาในการเป็นนักกีฬาต่อไป ถ้าเกิดเขาว่างจากการอาจเป็นนักร้องเป็นนางงามเนี่ยคิดว่าซื้อจะไปเขาน่าจะเป็นนักกีฬาทีมชาติ ก็ขอฝากคุณอามชุติมาไว้ด้วยนะคะ นั่น อันนี้ อันนี้คืออะไร ท่าดาวอลเล่
under under
คุณนึกว่าเต้นท่าปูนิกิปิ
<laughs> อย่างนี้
คืออะไร ท่าดอกบอลอะไรอย่างนี้ โอ้เหมือนลำเลยเหมือนลำเลยอย่างนั้นลูกบอลไม่ไปไหนเลย
ก็อสอนน่ะ
นี่อะไรอย่างนี้ มันต้องตบ ตบ ใช่ไหมเขา โอ้ กลับไปเต้นเถอะลูกแม่ว่าหนูโอเคแล้ว กลับไปเต้นนะลูกนะ โลกแล้วเรายังไม่ได้ซ้อมงานคอนเสิร์ต
เซฟได้ไหม
ทำไม มันท่าอะไร
เซฟ
ท่าเซต มือเซตเป็นฟอนต์ ต้องขอโทษที่นักกีฬาทีมชาติด้วยนะคะขอโทษเออน้องๆด้วยนะคะอืม อืม
อามกับทัดดาวน่ารักมาก
พัดดาวบุษยา
ให้หนูเป็นแฟนกัน
มึงเอาอีกแล้ว พอเปลี่ยนวงการปุ๊บมึงหาแฟนเลย พอเปลี่ยนวงการปุ๊บพอมึงอยู่วงการนางงามมึงหามึงจีบแต่ว่าพอเปลี่ยนไปวงการวอลเลย์บอลมึงมีใหม่แล้ว คือคุณทัดดาวฉันขอเสิร์ชหน้าเขาก่อน
หนูพูดแล้วกับหนูพูดแล้วกับพี่พี่เอมว่าหนูอะทำใจได้แล้วนะพี่เอมหนูกะจะให้พี่เอมหึงพี่เอมบอกว่า ดีใจด้วยนะอาม
ฮะ ฮะคือเขาพูดง่ายๆเลยเหรอ ว่าดีจังเลยนะ
ดีใจด้วยนะอาม
คุณแนน ใช่ไหมแล้วเขาสูงมากเลยนะอาม เขาไม่ถึง ทัดดาวเนี่ย แล้วแล้วหนูได้เจอพี่ปื้มจิตไหม
เจอเขานั่งอยู่ใกล้ไกลหนูอยากตีสนิทเขาอยู่แต่ไม่มีโอกาสเดี๋ยวไว้มีโอกาสหนูตีสนิทแน่นอน
เขานั่งอยู่ใกล้ใครเลยเหรอ
ก็คือแบบจะตีสนิทไงหน้าคือคนนั่งเยอะมาก
คือแฟนคลับเขาเยอะ
ก็คนไปเชียร์เนี่ยคนไทยที่ไปเชียร์แฟนทุกคนเนี่ยก็คือ
อ๋อคนไม่เชียร์
ทุกแฟนคลับเยอะมากหนูก็มองแล้วมองอีกหนูก็แบบ
คือเรียกสนิทกับเขาอย่างเดียว
แต่หนูหนูสนิทกับเขาแล้วจริงๆคือคือเขามาคอมเมนต์หนู
อ๋อคือเขามาคอมเมนต์หนูกี่กี่ครั้งลูก
หนึ่งครั้งปึ้งสนิทหนูแคปไปลงปั้ง
หนึ่งครั้ง ปึ๊บ
สนิท
อืม
หนูบอกทุกคนว่าสนิทกัน
อ๋อก็เลยเป็นฟีลว่าเราสนิทกันอืม ก็ดีก็ดีก็ดีแม่ก็ดีใจนะลูกนะที่หนูมีเอ่อเพื่อนเพื่อนพี่พี่ที่สนิทเพิ่มขึ้นนะคะดีใจด้วยลูกอืม เออ
หนูก็อยากสนิทกับเพื่อนแม่ที่เป็นดารา
แม่ไม่กล้าพาไปเจอใครเลยตอนนี้ เออ เออ เอาหน่าลูกตอนแต่เอาจริงๆนะเอาตรงๆปะตอนนี้เพื่อนๆแม่มีแต่คนอยากเจอหนู ไม่แต่คน ฮอปเลย
เขาสงสารเหรอ
นี่คือเขาแบบอันนี้อันนี้อันนี้ดีๆอันนี้จริงๆเขาบอกว่าเออหนุนแบบน่ารักอยากเจออะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอก ค่อนข้างจะไปมาทุกวันนี้ก็ไม่รู้จะได้เจอหรือเปล่าเพราะว่าแบบเออมัน มันห่างไกลกันอะมันแบบน้องเขางานน้องให้แน่นหาเวลาแบบเจอกันลำบาก เออ
แต่หนูแต่หนูก็ไม่ได้ค่อยมีงานเยอะทำไมแม่ต้องบอกเพื่อนเพื่อนแม่ว่าหนูงานเยอะล่ะหรือว่ามันเป็นข้ออ้างหรือเปล่าที่แม่อยากจะปิดกั้นโอกาสนั้นของหนู
เลยกลายเป็นกูปิดกั้นมึงสิ โอ้โห
ใช้คำนั้นเลย
นั่นเลยโอ้โห แล้วนี่อ๋อมีมีปอไปเชียร์ด้วยใช่ไหมเห็นเห็นมีมีมี ไปหาอยู่
ใช่ค่ะ
เออ
ดีใจมากเลย
น่ารักมากขอบคุณที่ดูแลหลานด้วยนะแม่แบบว่าน่ารัก
ขอบคุณที่ดูแลหลานด้วยนะแม่
สนุกใช่ไหม
แล้วหนูก็จะไปเข้าห้องน้ำใช่ไหม
เออ
หนูก็เข้าไปในห้องน้ำแล้วก็เดินออกมาบอกอ๋อหนูหนูถอดชุดไม่ได้เอาต้องถอดชุดให้หนูอ๋อก็ถอดข้างล่างปุ๊บเข้าไปอีกอ๋อมันมีคอด้วยอ๋อต้องถอดคอให้
เออ ก็คือ
เกือบจบเซตสาม
ก็คือไม่ได้ดู
ลุงเคบอกเหนื่อยอ้าว ลุงเค
ทำไม
ทำไมถึงเหนื่อยล่ะลุงเค
ทำไมลุงเคขำเหนื่อยเหรอคะ เยลลี่มะม่วงหมดนะทุกคนเชลโชว์ไว้ก่อน
ทุกคนกดตะกร้าให้ชูตี้หน่อยนะ
สรุปแม่ไปนอนบ้านหนูได้ไหม
ได้
มีห้องเหลือให้แม่สักห้องไหมแม่ไปนอนห้องเป็ดก็ได้
ห้องเป็ดไม่มีแล้ว
ก็ทำห้องนั้นให้ได้ไหมล่ะ
ชูตี้แคปก่อนกลัวกลัวไม่ได้แคปกลัวลืม
แคป แคปเลย
แคปยอดกลัวกลัวกลัวลืมไง หน้าพี่มิเชลสวยมากอ้าวแล้วหน้าชูตี้ล่ะ
มีอะไรมาแลกไหม ไม่มีกระดิ่งอ่ะแม่กดตะกร้า กดตะกร้าค่ะ ไปค่ะกดตะกร้าให้เราสองคนนะคะ ทุกคนตอนนี้เชลยอดสี่พันน่ากลัวมากเร็วๆไหนนะหาเพื่อนก่อน
ถ้าเราหาอีกสองคนแล้วเราก็ พี เค กับเขาได้
ใช่
หนูเห็นพี่เจนเจอราร์ดจริง
ไม่เจอละ แม่มีเจ้าแขจะจะขอปะล่ะเจ้าแคชัตริกา
ๆเขาพูดภาษาไทยไหม
ชื่อสไทยเลย พูดไทยค่ะ
ชื่อชื่อว่าอะไรนะ
แค ชื่อแค
เป็นภาษาอังกฤษนะแม่
มันไม่อังกฤษลูก เหนื่อยใจ เนี่ยเนี่ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวลองดู